ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน ทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆ คุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉัน ก็หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคน ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์ พัดลม โคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไป และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าที่ฉันใส่ ฉันมีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และอยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบ จิตวิญญาณในตัวของฉันเอง มันมีค่าอันแสนวิเศษ ขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉัน ทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวัน ขอขอบคุณลมหายใจของฉันที่มีค่า ขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน ทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆ คุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉัน ก็หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณสามีและลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันอย่างเป็นอย่างดี ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี จาไพเราะใส่ใจฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉัน และให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์ พัดลม โคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉัน ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไป และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าที่ฉันใส่ ใส่แล้วแสนสบาย ฉันมีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และอยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบ จิตวิญญาณในตัวของฉันเอง มันมีค่าอันแสนวิเศษ ขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉัน ทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน ทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ พูดแต่สิ่งดีๆ คุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉัน ก็หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉัน และให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์ พัดลม โคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉัน ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไป และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าที่ฉันใส่ ใส่แล้วแสนสบาย ฉันมีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และอยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบ จิตวิญญาณในตัวของฉันเอง มันมีค่าอันแสนวิเศษ ขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉัน ทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวัน ขอบคุณ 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 <laughs>